ใส่ดีๆก่อน มาให้กินไก่
เออปลุกก็ตั้งนานไม่ตื่น
เฮ้ย นั่นเลย นักกีฬาแล้วแต่งนักกีฬานะ
ไม่คิดว่าจะสายแบบนี้ใช่ไหม
ยังทำงานน้องอยู่ เฮ้ยลุงยกเลยป่ะล่ะ ลุงยกเลยก็ได้
นักกีฬาเหรอ ไม่ให้
แล้วก็มานี่ อันนี้ ย้ายอันนี้มานี่
เอานี้ก่อนเองนะก่อน
ถูกหมดทุกอย่างถูกหมด นี่มันงานมา
บาปไม่บาปไม่บาป
นี่มันนี่ดิ
ไม่บาปก็บาปให้กินเบียร์บาป
ต้องยกขึ้นต้องยกขึ้น
เอออิสระใครดูดบุหรี่บาป
เดี๋ยวนี่
อิสระใครดูดบุหรี่บาป
ไม่ต้องล้ม
นี่ที่ไปเบียด
ไม่ต้องล้ม ยกให้ขึ้นยกขึ้นอ่ะ
ว่าอาหารอันไหนอร่อยอะเหรอ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ของเราก็แต่งตัว เรายกมือแล้วบอก แหมไป
หลักฐานคาตาเลย อ๋อระแบอ่านแล้วกินได้อ๋อโอเคโอเคโอเคอันนี้อิหม่ามอิหม่าม
กินตั้งแต่มันมาแล้ว
อ้าวโอ้โห
ไม่หายเลยหล่นเลย
เอาดิ กินขนาดนี้ต้องอันนั้นกลัวหล่นเหนือลุงมาน
ใส่ไส้เยอะไปหล่นเลย
เหรอ อ๋อใส่สันแรง อ้าวอ้วนหิวข้าวไม่ได้
ที่หลังซื้อกะละมังนะ เอาไปเกาเหลา
ไม่ปลุกคามันมาปลุกคามันมาดิ เฮ้ย อันนี้ค่าแรงเบิกกับคนนี้
เฮ้ย
ค่าแรง
มันไม่มีค่าล้างรูปนะสมัยนี้
ไม่มีเหรอ ก็ค่าถ่ายค่าแรงไอ้ลืมซื้อกล้องติด
ตั้งนานแล้ว
สองมั่งมันมีเสาเอกกับเสาโทฮะ
เดี๋ยวพูดเลยนะ เอาพอดีนะ เอาไม้ค้ำเก็บไม้ค้ำ เราจะไปตามเขาเนี่ย ไอ้อูนี่
ช่องที่บ้าน ดูได้ทุก stadium
เดี๋ยวต้องหาถุงนี่แล้ว
แม้กระทั่งในมือถือ
ผิดผมเลยแล้วก็เดี๋ยว
คืนนี้ใครเตะนะ โอ้ยมันชนะอยู่แล้วมัน
ดูฉลองแชมป์ไง
ให้เขาปล่อยเขาไป
ดูฉลองแชมป์ไง
เขาไม่เคยได้แชมป์เลยให้เขาไป เราได้แชมป์มาเยอะแยะแล้ว
คนของเราเนี่ยกินก่อน
หมายถึงลิเวอร์พูลนะ
กินได้เลยเนี่ยคนของเราเนี่ยกินได้เลย กินเถอะ ต้องกระพาเขาพร้อมอยู่แล้ว แจกตังค์แล้วเดี๋ยวก่อนรอแป๊บเขาสั่งปูด
น้องนามาใส่รองเท้า มานี่ มาเร็ว
แล้วจะทำอะไรอ่ะ
ไปใส่รองเท้าเดี๋ยวนี้เลย
บ้านไปไหนบ้านกินข้าวเนี่ย
นี่ ถ้าไม่เชื่อฝีมือก็ปรุงเลย
เดี๋ยวรองเท้าลูกอยู่ไหนเนี่ย
รองเท้าหาย จัง
ว่ายังไม่เห็นแชมป์